วันนี้ อี พี สอง มาแล้วนะครับผม ลูกเจ้าสิงห์ผยองครับผม วันนี้ผมจะกลับจับเข้ากรงลูกนี้นะครับผม เตือมันขึ้นดีมากแล้วใส่ ผู้กล้าตั้งไว้ ประมาณหกเจ็ดวันครับผม ถ้าอาการมันยังคึกแบบนี้ ผมก็จะจับเปลี่ยนกรงเลยก็ ใส่ ต่อเชือกยาวเลยครับผม นี่ถ้าว่าใส่ถึงกันเหล่าก็พัฒนาการจะดีมากนะครับผม นี่มาจับกันเลยครับผม นี่พอมา อี พี สองนะครับผมอันนี้ นี่นะครับผม ได้อ้วงเหล็ก หยิบซองนะครับผม หยิบซองนะครับผม นี่นะครับผม ลูกเจ้าสิงห์ผยองครับผม ก็จะใส่ ตัดผมก็เหยียก ก็เหยียกกันไล่แบบลูกก็ยิงจอกมั่งครับผมลูกปิดมั่ง ครับผมเนี่ยจะใส่อันนี้ แล้วก็ต้วงลูกกัวครับผมเดี๋ยว ต้วงลูกกัวคืออันนี้ครับ แล้วผมก็จะใส่ ไก่จินจอกผม หรือลูกบิดนะครับผม แล้วก็ พูดกันเป็นนกต่อได้เลยครับผมตอนนี้ จำติดตามชมเลยครับผม ทำคลิปไม่ค่อยเป็นผม เร่งตังมาก่อยจับกันครับผมตัวตีนะครับผมจะเร่งได้ พยายามมีเร่ง ปลางให้เป็นอยู่เหมือนกัน เพื่อได้ขึ้นไปต่อนกกานูเพื่อพบเจ้ากับกานูมั่งเนี่ย นี่ก็ต้องตรวจสอบไปดีนะครับว่าจับทำไม ทำไมจับทีเรียบร้อยเลย ครับเสร็จแล้วก็ วันนี้จะก้าวลงลูกไม้เลยครับผม ลูกสิงห์พยองนะครับผม ไม้เหล็กสองสอง ใส่กรงไปเลยครับผม นี่ขึ้นกรงมันเล็กนะครับผม กรงมันเล็กวันศุกร์วันนี้ ศุกร์ที่สิบเก้า เดี๋ยวเราก็ ต้องต้วง ลูกหัวนี่ด้วยครับผม ใส่ลูกหัวนี่ไปด้วย จะมัดไปครับผม ยังไม่ต้องใส่ลักก่อนนะครับผม ตั้งมาเป็นนี้สักพักครับผมให้มันปรับตัวสักพัก เดี๋ยวลองเอาไป เว้น ข้างหน้าดูครับผมเดี๋ยวต้นไม้ดู นี่ครับผมใส่เซ็ตก็ไม่กลัวเลยครับผม ลูกสิงห์พยองครับผม อี พี สองครับผมการฝึกนกครับผม นี่ท่วงตีนไว้แล้วครับผม ท่วงตีนไว้ยังไม่ต้องใส่ลักก่อนก็ได้ผม ใส่กลงแบบนี้ไว้สัก ตีว่าสักห้าหกวันแล้วครับผม แลอาการมันครับผมว่ามัน ตอนเปลืออาการดีไหมมันจิกมันจิกเฉียกไหม แล้วก็เลื่อนมาแคว้นตามปลาแล้วแบบนี้ครับ แคว้นตามปลาครับผม จับใส่ ลูกก้าใส่ลูกบิดแล้วก็ ย้ายไว้ตามต้นไม้แบบนี้ครับผม เรียกจากตัว อื่นๆสักแป๊บ ให้มันได้ปักสักแป๊บครับผม เห็นไหมว่าเราใส่ หลังนอนตั้งไว้เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยจิกอะไรเดียว เราก็ต้วงก้าได้เลยครับผม อย่างอีกไล่กันต่อนะผมว่างอะไรเป็นนกต่อผม โอเคนะครับวันนี้ ก็ชม อี พี สามแล้วนะครับผม